สวัสดีครับ ถ้าใครที่มีเว็บไซต์นะครับที่สร้างจาก Google Site นะครับ และต้องการที่จะทำเป็น application ใน smartphone นะครับ ในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ทีนี้ใครที่ยังไม่เคยมีเว็บไซต์ที่สร้างจาก Google Site นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นะครับการสร้างเว็บไซต์ว่าสร้างอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะให้ลิงก์นี้ใต้คลิปสอนนี้นะครับ พอเราสร้างเว็บไซต์แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้เว็บแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น Google Site นะครับ ซึ่งสร้างฟรีนะครับ แล้วก็มีเว็บเป็นของตัวเองได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรามีเว็บไซต์อยากทำเป็น application ใน smartphone นะครับ มีขั้นตอนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เปิด Google Site ของเราขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ทำการเผยแพร่ให้เรียบร้อยนะครับ ไปดูขั้นตอนการทำทั้งหมดนะครับ ในคลิปสอนก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาลิงก์นะครับคัดลอกลิงก์ที่เผยแพร่แล้วนะครับ ก็คือคลิกปุ่มนี้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกที่ปุ่มคัดลอกลิงก์นะครับเราก็จะได้ลิงก์ของเว็บไซต์ของเราขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้การทำเป็นแอปนะครับ เราจะใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า thunkable dot com นะครับเราก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นพิมพ์นะครับชื่อว่า thunkable dot com นะครับ T H U N K นะครับ A B L E dot com นะครับ แล้วก็ enter นะครับ โอเคนะครับ นี่คือหน้าตาของ Thunkable นะครับ ซึ่งให้บริการสร้าง application ฟรีนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเข้ามาเว็บนี้นะครับ ให้เราคลิกมาที่ Login ตรงนี้นะครับ คลิกเลยครับ จากนั้นเราก็จะเจอหน้าตานะครับแบบนี้ ซึ่งจะมีให้เราเลือกอยู่สองแบบนะครับ ว่าเราจะ sign in เข้าไปใน cross platform หรือว่าเราจะเข้าไปที่ classic platform นะครับ Classic ก็คือการทำแอปแบบดั้งเดิมนะครับ แต่แบบใหม่ก็คือ cross platform X นะครับ ก็คือเราทำโปรเจกต์เดียวนะครับ สามารถส่งออกได้ทั้ง iOS และก็ Android นั่นเองนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือก cross platform นะครับ เมื่อเราคลิกที่ cross platform แล้วนะครับ เขาก็จะให้เราเลือกว่าคุณจะ sign in ด้วย Google หรือว่า Gmail นะครับในที่นี้ผมจะใช้ Google นะครับ ก็คือเรามีบัญชี Google อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เลือกบัญชีของเราเข้ามาเลยนะครับอ่าโอเคนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็จะยังไม่มีโปรเจกต์เหล่านี้นะครับ อันนี้คือเกิดจากการที่เรามาสร้างโปรเจกต์ทำแอปนะครับ แล้วมันก็จะมีพวกนี้อยู่นะครับอ่าทีนี้นะครับเราจะมาเริ่มสร้างแอปนะครับ เว็บไซต์ของเรานะครับ ก็มาที่ create new app ตรงนี้นะครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับ จากนั้นตั้งชื่อโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ ผมก็จะตั้งชื่อว่านะครับ My Google Site ก็แล้วกันนะครับ My Google Site นะครับ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับในที่นี้ก็กดปุ่ม Create ครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จก็กดปุ่ม Create นะครับ พอ Create เสร็จนะครับ เราก็จะได้สกรีนหนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ เป็นสกรีนว่างเปล่านะครับ แล้วก็ชื่อว่าสกรีนหนึ่ง จากนั้นนะครับ เราสามารถที่จะมาเปลี่ยนชื่อนะครับ จากสกรีนหนึ่งเป็นชื่ออื่นได้นะครับ วิธีการก็มาคลิกที่รูปดินสอตรงนี้นะครับ Rename นะครับ จากนั้นก็ลบคำว่าสกรีนหนึ่งออกนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อที่เราต้องการลงไปนะครับ ผมจะพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ ก็พิมพ์คำว่า เว็บครูอภิวัฒน์นะครับ กดปุ่ม Enter โอเคนะครับ นี่ก็จะเปลี่ยนชื่อให้เราแล้วนะครับ เป็นสกรีนหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเรามีหน้าจอสกรีนหนึ่งขึ้นมานะครับ มาฝั่งซ้ายมือครับมาฝั่งซ้ายมือเราจะมาที่ในส่วนของ App Component นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับ ข้างบนนี้ก็คือ User Interface นะครับ ก็จะมีปุ่มนะครับ เราสามารถที่เอาปุ่มเข้ามาใส่ในหน้าแอปของเราได้นะครับ Label นะครับในที่นี้ก็เลื่อนตรงนี้ลงมานะครับ Text Input List Viewer นะครับมาจนถึง Web Viewer นะครับ พอเราเจอ Web Viewer แล้วใน User Interface ตรงนี้นะครับ ให้นะครับเอาเมาส์มาชี้แล้วก็กดเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ลากนะครับลากมาปล่อยในหน้าจอแบบนี้ สังเกตว่าเมาส์เราจะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์ครับ พอปล่อยเมาส์เสร็จนะครับ ตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า Web Viewer หนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้ามองซ้ายมือนะครับ จะเห็น Web Viewer หนึ่งตรงนี้นะครับ จากนั้นมองมาฝั่งขวามือครับอ่า property คุณสมบัติก็คือ ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล นี้เอามาจากไหนนะครับ ก็เอามาจากที่เรานะครับเนี่ยคัดลอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ คัดลอกคัดลอกตรงนี้นะครับเนี่ยคัดลอกตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับใน Thunkable เราให้มาวางใส่ตรงนี้นะครับคลิกขวาวางเลยครับอ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็กด enter หนึ่งครั้งเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เป็นการวาง ยู อาร์ แอล เว็บของเราเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ส่วนค่าอื่นๆนะครับ แทบไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ หลังจากที่ใส่ Web Viewer แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์ของเราเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราจะนะครับส่งให้ไปเป็น application ยังไงนะครับ วิธีการนะครับให้คลิกมาที่ตรงนี้นะครับ My Google Site หรือว่าที่มีไอคอนนะครับ Thunkable สีแดงๆตัวนี้นะครับ ให้คลิกหนึ่งครั้งก่อน เพื่อจะมาตั้งค่าแอปนะครับ ก่อนที่เราจะนะครับส่งออกเป็น เอ พี เค นะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้จะเป็น App Setting นะครับ ในช่องนี้นะครับ Add Description ก็คือคำอธิบายนะครับคำอธิบายแอปจะมีไหมถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาไม่สนใจนะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่มีดอกจันสีแดงนะครับ ก็คือปล่อยว่างไม่ได้นะครับอ่าบางคนบอกว่า เอ๊ะทำแอปนะครับ Thunkable ตามอาจารย์อภิวัฒน์สอนทำไมมันไม่สามารถดาวน์โหลดแอปได้ อาจจะเกิดจากตรงนี้นะครับ ไม่กรอกข้อมูลมันก็โหลดไม่ได้นะครับ เราจะต้องมาตั้งชื่อแอปของเราตรงนี้นะครับ ว่า app name อะไรนะครับอ่าตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อนะครับว่าเว็บ เว็บไซต์นะครับ ครูอภิวัฒน์นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ชื่อแอปของเราตั้งชื่ออะไรนะครับ จากนั้น app bundle นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นค่า default ของเขานะครับ เราไม่ไม่ต้องแก้ก็ได้นะครับ เหมือนกับเป็นบัญชีอีเมลเรานั่นแหละครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ ชื่อโปรเจกต์นะครับ My Google Site มันก็จะมาต่อตรงนี้นะครับ อัปโหลดไอคอนนะครับ ถ้าเราไม่อัปโหลดนะครับ เวลาเราไปติดตั้งแอปใน smartphone เนี่ยมันจะเป็นรูปนี้นะครับ ไอคอนจะเป็นรูปนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็จะต้องทำไอคอนของเราเนี่ยก็อัปโหลดเข้ามาตรงนี้นะครับ อ่าสมมติว่าผมจะทำเป็นไอคอนง่ายๆนะครับ ไป ที่ ดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่นะครับ แล้วก็ จะทำการ capture หน้าจอสักหน่อยนะครับ ผมมีโปรแกรมสำหรับจับภาพหน้าจอตรงนี้นะครับอ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ขนาดนะครับขนาดที่จะทำเป็นไอคอนนะครับ จะเป็น ห้าร้อยสิบสองคูณห้าร้อยสิบสอง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ผมจะ ทำแบบเร็วๆนะครับ ก็คือไม่ต้องไปเสียเวลาใน Photoshop นะครับจะปรับตรงนี้ให้เป็น ห้าร้อยสิบสอง อ่าห้าร้อยสิบสอง ความกว้างความสูง ห้าร้อยสิบสอง อ่าห้าร้อยสิบสองคูณห้าร้อยสิบสองนะครับ ผมจะ capture ภาพนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็จะทำไปเป็นไอคอนนะครับ เพื่อประกอบตัวอย่างนะครับอ่ามันจะแชร์ไฟล์นะครับ แล้วก็จะสร้างเป็นไอคอนขึ้นมานะครับอ่า จะตั้งชื่อว่าไอคอนนะฮะ กดปุ่ม save ครับอ่าได้ไอคอนแล้วนะครับโอเคนะครับ เมื่อได้ไอคอนเสร็จนะครับ กลับมาที่ Thunkable อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็อัปโหลดนะครับ อัปโหลดไอคอนตรงนี้เลยนะครับมาที่ Desktop แล้วก็นะครับมีไอคอนแล้วนะครับ กด Open เข้ามาอย่างนี้นะครับ โอเคเป็นสีเขียวนะครับ มีชื่อ app name แล้ว app bundle ไอ ดี แล้วนะครับ ไอคอนเรียบร้อยนะครับ เวอร์ชันพวกนี้นะครับ มันจะตั้งค่าให้เองเราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ iOS อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจ เอ พี ไอ อะไรพวกนี้นะครับกรณีนี้นะครับผมจะทดสอบใน smartphone โดยไม่ได้อัพขึ้น Google Play นะครับสาธิตว่ามันเป็นแอปได้ยังไง แล้วก็ติดตั้งใน smartphone ได้ยังไงก็พอนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราตั้งค่าแบบนี้ครบแล้วนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดเลยครับ มาที่เมนูตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลด แล้วก็ดาวน์โหลด Android App นะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ มันจะบอกว่าแอปดาวน์โหลด Start นะครับ มันเริ่มนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ มันจะประมวลผลหรือว่าทำการนะครับ จัดการของมันนะครับ เดี๋ยวจะรอให้เราเซฟนะครับ รอสักครู่ครับ ในขณะที่นะครับเรารอติดตั้งแอปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบแอปนะครับ ว่าเมื่อทำแบบนี้แล้วนะครับ เวลาไปเปิดใน smartphone เนี่ยมันจะเปิดแอปของเรามาจริงหรือเปล่านะครับ วิธีการทดสอบแอปนะครับใครที่ไม่เคยใช้เลยนะครับ เราก็จะต้องนะครับถ้าคลิกตรงนี้นะครับ มันไม่ได้ทดสอบให้เรานะครับ เป็นคำแนะนำเฉยๆนะครับ ตรงนี้เป็นคำแนะนำว่าให้คุณไปที่ Google Play หรือว่า App Store นะครับ แล้วก็ให้ไปติดตั้งแอปที่ชื่อว่า Thunkable หน้าตาแบบนี้นะครับ พอได้หน้าตาแบบนี้เสร็จนะครับ เราก็เปิด smartphone ขึ้นมานะครับในที่นี้ผมมี smartphone แล้วนะครับ ผมติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะได้ไอคอน Thunkable ตรงนี้นะครับ ผมก็แตะเข้ามาเลยอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเปิดแบบเต็มจอก็แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้มันเป็นข้อมูลเก่าค้างอยู่นะครับ เราก็นะครับ sign in เข้ามานะครับใน แอปของเรานะครับ ตรงนี้ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ผมจะ sign out ออกก่อนนะครับเวลาเราเปิดแอปขึ้นมาจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นะครับแตะ sign in เข้ามานะครับในแอป อันนี้ทำใน smartphone นะครับ เราก็แตะบัญชีของเราขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับถ้าแตะเข้ามาแล้วนะครับเราจะเรามีแอปอะไรใน เครื่องของเรานะครับ ในที่ Thunkable เราทำไว้นะครับ มันก็จะมาโชว์กี่แอป ตรงนี้ผมผมมีหลายแอปนะครับ ก็จะโชว์หลายแอป เมื่อกี้ผมตั้งชื่อว่า my นะครับ my Google Site เห็นไหมครับ จะมาอยู่ข้างล่างสุดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะแตะเลยนะครับแตะ my Google Site ขึ้นมา เนี่ยพอแตะ Google Site มันก็จะเปิดเว็บไซต์นะครับ Google Site ของเราขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยโอเคนะครับเห็นไหมครับ มันโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับอ่านี่คือเป็นการโชว์เว็บไซต์ใน smartphone นะครับ ซึ่งจะเป็น application นะครับโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ กลับมาที่นะครับ Thunkable ของเรานะครับ ตอนนี้ ดาวน์โหลด นะครับทำงานหรือยัง เดี๋ยวดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ถ้าถ้าดาวน์โหลดยังไม่ได้นะครับ ต้องเช็คอีกนะครับว่าตรงไหนที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับตรงไหนที่ยังไม่ใส่นะครับ ที่มีดอกจันสีแดงแล้วเรายังไม่กรอกข้อมูลนะครับ ต้องเช็คก่อน ตรงนี้น่าจะครบแล้วนะครับ รู้สึกจะขึ้นช้านะครับ นอกจากวิธีการดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับอ่ามาแล้วนะครับอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่นะครับ ใครที่บอกว่าดาวน์โหลดไม่ได้นะครับ จริงๆมันอาจจะ publish ช้านะครับเนี่ยมาแล้วนะครับเนี่ยมาแล้วเพิ่งมานะครับ เราก็จะได้นะครับ my google site apk นะครับเป็นไฟล์ apk แบบนี้นะครับ จากนั้นผมจะเซฟไว้ที่ desktop นะครับ กดเซฟครับ นอกจากวิธีการดาวน์โหลดแล้วนะครับ มันก็มีวิธีการ Publish นะครับ อันนี้คือ Publish to Google Play อันนี้คือจะเอาแอปขึ้น Play Store นะครับเขาก็จะแนะนำขั้นตอนต่างๆนะครับ แนะนำขั้นตอนว่าจะต้องไปทำอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่ถ้าเราต้องการแค่ไฟล์ เอ พี เค นะครับ มาติดตั้งทดสอบในเครื่องนะก็ใช้วิธีดาวน์โหลดอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้นี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเพิ่งได้ตัวนี้มานะครับ เมื่อได้ตัวนี้มาเสร็จนะครับ ผมก็จะเอาเข้ามาติดตั้งนะครับใน smartphone จริง ๆ ดูนะครับอตอนนี้เขาออกจากแอปทดสอบ อันนี้เป็นแอปทดสอบนะครับ เราเรียกว่าแอปทดสอบอ่าอย่างนี้ จากนั้นผมก็จะเปิดมาที่นะครับมือถือนะครับซัมซุงไปที่เก็บข้อมูลในมือถือนะครับ จากนั้นนะครับจะเอาไปไว้ที่โฟลเดอร์ชื่อว่าดาวน์โหลดกันแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็จะเอาไฟล์ my google site apk นะครับใส่เข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปครับ Copy วางลงไป มาแล้วนะครับตรงนี้พอเราก็นะครับจากคอมเข้ามาในมือถือของเราแบบนี้นะครับ เราก็มาติดตั้งเลยนะครับอ่าผมก็จะติดตั้งใน smartphone ให้ดูเลยนะครับเอาแบบเต็มจอก็แล้วกันนะครับ ก็จะเปิดไปที่นะครับตัวเปิดหาไฟล์ก็คือไหนอ่ะอ่า Explorer นะครับ แตะเข้าไปนะครับใน smartphone เรานะครับ ไปที่ Internal Storage ครับ จากนั้นไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ อ่าเราก็จะเห็นแล้วนะครับเนี่ยเป็นไอคอนนะครับ เราสร้างไอคอนแบบนี้เราก็จะได้ไอคอนแบบนี้นะครับ อ่าแตะเพื่อติดตั้งนะครับแอปเว็บไซต์ของเรานะครับ แตะไปที่ติดตั้งครับ เวลานี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็แตะไปที่ติดตั้งอีกครั้งหนึ่งครับ รอสักครู่ครับ อันนี้เป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับที่ทำจากนะครับ Thunkable นะครับอพอมาถึงตรงนี้นะครับบล็อกโดย Play Project ให้นะครับไม่ต้องตกลงนะครับ ให้บอกว่าติดตั้งต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ให้ติดตั้งต่อไปนะครับ คือเขาไม่รู้จักแอปของเรานะครับว่ามาจากไหนนะครับ แล้วก็ติดตั้งต่อไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ครับติดตั้ง application แล้วนะครับ ก็เปิดครับ แตะไปที่เปิดอย่างเงี้ยนะครับ พอเปิดแอปขึ้นมานะครับอ่ามันก็จะต้องขึ้นนะครับโลโก้ของ Thunkable นะครับ เพราะว่าเราใช้แบบฟรีนะครับ ถ้าต้องการให้เอาโลโก้นะครับ ตอนเริ่มต้นออกเราจะต้องไปสมัครแบบโปรนะครับอ่าทีนี้พอเปิดมาแล้วตรงนี้ก็คือแอปแล้วครับ ตัวนี้เป็นแอปที่มันแสดงเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็ปัดเลื่อนหน้าจอนะครับ ได้แล้วนะฮะโอเคนะครับ ทีนี้ถ้าเราออกจากแอปนะครับเราก็จะได้มีไอคอนนะครับเดี๋ยวไปดูว่าไอคอนหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เวลาเราจะเข้าครั้งต่อไปนะครับ แอปที่ติดตั้งล่าสุดอ่าตรงนี้ครับ เห็นไหมครับนี่คือชื่อแอปเว็บไซต์ครูอภิวัฒน์นะครับแล้วก็จะมีไอคอนนะครับการสร้างแอปที่เราสร้างอย่างนี้นะครับ ต่อไปเวลาเราต้องการเข้าเว็บนะครับเราแค่แตะที่นะครับไอคอนแอปตัวนี้นะครับก็จะเปิดเว็บเราขึ้นมาแล้วแค่นี้เองนะครับง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับวิธีการนะครับสร้าง Google Site นะครับเป็น application ด้วย Thunkable นะครับก็มีขั้นตอนเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ไปทดลองทำกันดูนะครับฟรีทั้งการสร้างเว็บแล้วก็ฟรีทั้งการสร้างแอปด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ